โอเคเอาละครับผมก็สวัสดีคนด้วยนะครับผมอยู่ผม MRGullit นะครับผมโอเคนะสำหรับคลิปวันนี้เกมของ Roblox ครับได้มาบอกฟุตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเคนะสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมผมก็คิดว่าถึงเวลาที่เราจะต้องมาทำการทำ quest dojo กันแล้วทุกคนหลังจากที่ผมได้เริ่มแบบว่าอ่าเคลียร์เรียกว่าอัปเดตของ C Event ไปใช่ไหมเริ่มทำนู่นทำนี่ไปแล้วตอนนี้เราก็เคลียร์ไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะได้ทั้งสมอ ได้ทั้งเรือ ซี บี ได้ทั้งหมัดแวมไพร์ด้วยนะครับผมนะแต่ว่ายังไม่ได้ทำคลิปแบบรีวิวเลยนะครับผมนะโอเคนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะทำการไปทำอ่าเรียกว่าอะไรวะ อ่า quest โดโจกันในวันที่เกาะของไฮดรานะครับผม โอเคตอนนี้คนในเซิร์ฟเวอร์ก็หวังว่าจะไม่มี hack หรืออะไรเลยนะ ตอนนี้ระแวงมากทุกคนมีอยู่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองประมาณสิบสองคนประมาณนี้นะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเรา warp ไปที่อ่า step แรกไปที่ไฮดราก่อนเลยไฮดรา town อ่า warp มานี่แล้วก็เราจะต้อง ไปอ่า ไปหนึ่งจุดไหนวะอ่านี่ไง ตรงนี้เลย นะครับ มาตรงนี้เลย Quest Dojo ใครวะนะโอ้ยล่วง ล่วง โอเค โอ้ยกดผิด เสียฟรีไปหนึ่ง cooldown นานเลยทีนี้ โอเคเราจะมาทำ quest dojo กันทุกคนนะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปคุยกับ เอ็น พี ซี ใช่ไหม ฉะนั้นแล้วเราต้องทำการอ่าไปเปลี่ยนหมัดก่อนเป็นหมัดของมังกรนะครับผมนะดาบทารอนนะถ้าแบบเอ้ยไม่ใช่ดาบทารอนเลย อ่าหมัดทารอนนะครับผมนี่ คุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้เลย ปรับให้เปลี่ยนสไตล์การต่อสู้ แล้วก็ถ้าจะไม่ผิดอ่าไอหมัดเนี่ยเราต้องอ่าให้มี mastery เกินห้าร้อยด้วยทุกคนนะ โอเคทีนี้เราเปลี่ยนร้อยแล้วเราไปคุยกับไอตัวนี้เลย เอ็น พี ซี ตัวนี้เลย มาช่วย dojo trainer ใช่ไหมเราปรับกด cap ไปก่อนทีนึง โอเคคุยกับเขาเลย ปรับทีนี้เขาบอกให้เราไว้ belt ใช่ไหมให้เราทำการไป อ่าตีกับมอนที่เลเวลใกล้ๆกับเราใช่ไหมนะพอๆกันนะอย่างผมตอนนี้เลเวล อ่าสองพันหกร้อยใช่ไหมฉะนั้นแล้วเกาะที่เราควรจะไปคือเกาะที่กิ นี่ กิแล้วก็ไปหาตัวนี้แต่ว่า มันดันมีสิ่งเรียกที่ว่าแฮกเกอร์ โอเค ถ้าเราตีตัวนี้จะได้ไหมวะสองพัน นั่นมันเจ็ดสิบห้านี่มันต่างกันห้าสิบ คิดว่าน่าจะได้นะ ถ้าเราไม่แย่งโปรตัวนี้ก่อนแล้วก็นะ <laughs> โอเคเราจะตีไอตัวพวกนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันทุกคนนะ ตีไปเรื่อยๆหมัดมังกร quest โดโจตอนแรกผมคิดว่าผมจะจ้างเขาแล้วนะจริง เพราะยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงเลยจริงๆนะ แถมเห็นเขาก็ทำกันไปเยอะแล้วด้วย โอเค ตีไปสักประมาณ ห้าตัวแล้วกันนะ เราตีไปสองใช่ไหม ตัวนี้เป็นตัวที่สาม เดี๋ยวตีไปเรื่อยๆนะจนกว่า สักประมาณสิบตัวแล้วกันนะเพื่อความชัวร์นะผม โอเค สามตัว จะเอาอะไรฆ่าก็ได้จริงไม่ต้องเป็นต้องเป็น ไม่ต้องเป็นดาบทารอนไอ้หมัดทารอนก็ได้ โอเค ตัวนี้สองตัวนี้ก็เป็นตัวที่ห้า โอเค ไปต่อไปอีกสองตัว สองตัวเป็นเจ็ดใช่ไหม นี่ตัวที่หก ไปไหนแล้ววะ พูดเผาไป โอเค ตัวที่หก ตัวที่เจ็ดตัวนี้ ว่าเผาไปเลย มันทำได้วันหนึ่งประมาณอ่าสาม quest ต่อวันเนาะ เพราะว่าต้องคูณหาสิบสองชั่วโมงนะผมนะ โอเคตัวที่เจ็ดไปตัวนี้ตัวที่แปด เผาเลย baby burn ไปไหนวะนะ อ๋อไปนี่ ไปเลย แปด ต่อไปตัวนี้ก็ตัวที่เก้าอยู่นะว่าตัวที่เก้า อ๋ออยู่นั่นตัวที่เก้าอยู่นั่น โอเค เก้ากับสิบ โอเคเราตีสิบตัวแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราทำการ อาวับไปที่เกาะไฮด้าอีกเหมือนเดิมนะครับผมไปที่ไฮด้าทราวนะครับผม โอเค บนนั่นเลย แต่ตรงนั้นมันมีเอ่อ มันมีคนนะ ผม กลัวจะ พี วี พี โอเคพูดปุ๊บหายปั๊บ โชคดีโชคดีมาก โอเคไปคุย quest หน่อย มาแล้ว dojo trainer ปรับโอเคกดไว้ belt ปรับให้ โอ้ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหรอต้องตียี่สิบตัวเลยเหรอ โอเค ตอนยี่สิบตัวได้นะทิกิวิกิ บาป ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว ปัญหาของเราคือนู่นแฮกเกอร์นู่น โอเคอ่ะเดี๋ยวผมทำคลิป speed แล้วกันทุกคนนะ
A few moments later.
มาโอเคตอนนี้เราฟาร์มครบอ่ายี่สิบตัวนะครับผม ไปที่ไฮด้าทาวต่อเลยครับ โอเค ไปหนึ่งสับสนกับทาง เฮ้ยเสียอะไรวะ เข้า พี พี กันวะเอาเรื่อง อย่าเกี่ยวกับเราแล้วกัน ฐานเรือกับโจรสลัดตีกันอยู่ โอเคมา ตอนนี้กลับคุยกับ quest dojo trainer ปากก็ให้ โอเคทีนี้เราเสร็จแล้วทุกคนกดแคลมได้ได้ belt สีขาวนะครับผม โอเคแล้วก็ได้อะไรด้วยอะ rare scroll อ่า นี่ ผ้าผ้าเป็นผ้า belt เข็มขัดสีขาวได้แล้วอีกอันหนึ่งคืออะไร อ๋อเป็นอันนี้นะ มาต่อไป quest ที่สองทุกคน Yellow Belt นะสายสีเหลืองนะครับ ให้เราทำการไปสู้กับ Water Warrior น่าจะเป็นตีเจ้านะ ตีพวกเจ้าทุกตัวใช่แล้วก็ต้องไปเกาะทิกิวิกิเหมือนเดิม ปราบเขาให้ อ่าไปหลังเรือด้วยเลย ผมจะใช้ผลปีศาจที่เป็นแบบ ที่มันตีเหมาะกับนี่หน่อยแล้วกันนะเอาเป็นแมกมาแล้วกัน แล้วก็ค่อยเปลี่ยนมาเป็นอ่าอันนี้อีกทีหนึ่งนะครับผม เราจะตีสักกี่ตัวดีอะ ไม่ชัวร์แต่เราเอาเรือซีบีไปแล้วกัน ปราบเขาให้ นี่เรืออย่างเท่ Let's go ครับผม โอเคมา ตอนนี้ต้องไป Sea Event นะครับผม ไปหาพวก เอ่อเรียกว่าอะไรสัตว์น้ำทะเลแถวเนี้ยให้ได้เยอะๆนะครับผม ตอนนี้ hunter ก็มาว่ะ เหมือนเขาจะทำด้วยหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะเนี่ยนะ โอเค ตอนนี้เราต้องการตีพวกไอ้ปลาสายฟ้าก็ได้นะ หรือไม่ก็ฉลามก็ได้ หรือถ้าเป็นไปได้ก็เอาเจ้าก็ได้นะ <laughs> ตีให้ได้สักประมาณ หกตัวไหม เผื่อสักสิบตัวแล้วกันนะ สิบตัวมดทุกตัวเลยนับสิบตัว โอเค เดี๋ยวผมจะทำคลิป speed อีกทีทุกคนนะ โอเคมา สิ่งที่จะคิดว่าปลาปลาสายฟ้า โอเค ยังไม่หมดว่ะ หมดไหม โอเคตายมาแล้ว มาต่อครับผม โอเค เจ้าทะเลมาก็เล่นซะเลยแล้วกันนะ ตัวที่เท่าไหร่เจ็ดไหม เอ้ยไม่ใช่ตัวเจ็ดดิ เพิ่งตีได้มันสามตัวนี้ตัวที่สามไปตัวที่เจ็ดซะแล้ว โอเค เล่นทุกตัวที่มี โอเค มันยิงใครมันตีเราอยู่คนเดียว แม่งโคตร โคตรเออมันจะด่าไงดี <laughs> โอเค มา ปากาโฮ let's go โอเคหนึ่งสอง ประมาณสามตัวพอดีนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการวาร์ปกลับไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะ ไปเช็คดูว่า quest โดโจนี่เสร็จหรือยังนะครับผม โอเค เข้าไปเข้าตีไป เราก็ไป let's go ตอนนี้ต่อ โอเคทำไมมันมืดจังวะ เกิดอะไรขึ้น หมอก พี เอ็ม สองจุดห้า แล้ววะ โอ้ย มันจ้าซะเหลือเกิน มาทำอะไรวะ ไม่แน่ใจ ไม่สนใจนะครับผม โอเคมาจ้า มาส่ง quest dojo trainer ไหนดูซิเฮีย กด yellow ไป ตัวนี้เสร็จพอดีครับผม ตีสักสิบตัวแล้วกันนะครับผม ไปให้ไกลนะครับผมนะ กด claim เลย ว้าบเรียบร้อย ได้ yellow belt มา แต่ไม่ได้ scroll มาด้วยวะ เสียดายเสียดาย นี่ yellow belt ครับผม มาต่อไป quest ที่สามนะครับผม โอเคครับผม มาต่อไปครับผม อ่า orange belt อ่า สายสีส้มนะ ให้ทำการ เหมือนกับว่า trade ผลปีศาจหรือเปล่า น่าใช่นะ trade ผลปีศาจ เดี๋ยวต้องทำการหา people สักคนหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปที่ อ่า mansion นะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ได้ทำการเทรดผลไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราทำการ อ่ากลับไปที่เอ่อเอ่อเอ่อ Hydra Area นะครับผมนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อะไรไม่ใช่ Hydra Area ดิ Hydra Town นะครับ ปาบก็ให้ เราเสียหลักที่ว่าอืม ความไม่คุ้มค่านะทุกคน ผลราคาห้าแสนเราหกแสนไปเทรดแต่ไม่เป็นไร เราแค่ต้องการให้มันเสร็จ quest นะครับผมนะ โอเค วันที่หนึ่งเราได้ถึง Orange Belt นะครับผมสีส้ม โอเค Orange Belt กดไป แล้วก็กดแคลมเลยเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เย้ทีนี้นะครับผมเราก็ได้ Legendary Score ด้วยนี่สีส้มนะ แต่ว่าเพิ่มอะไรที่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมนะ Legendary Score เรามีสองอันแล้ว โอเค ต่อไปเอ่อมันต้องรออีกประมาณ สิบสอง ชั่วโมงนะครับผมนะเอาเป็นว่า part นี้เราจบแต่เพียงเท่านี้กันนะแล้วก็เจอกันใหม่ใน part ที่สองนะครับผมนะของวันที่สองนะสำหรับ quest โดโจครับผมโอเคสวัสดีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ